สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน Grandista Nero นะฮะ กับตัวมังงะ Dimension กับตัวของ Vegeta นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะฮะ ก็คือจะเป็นตัวแรกของลายของ Grandista Nero ที่เป็นสีมังงะนะฮะ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้ให้ Sculptor มาด้วยนะฮะ ก็คือจะมาเป็นตัวเปล่าๆอย่างเดียวเลย อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องแบบนี้นะฮะ จะเป็นกล่องใส อันนี้ด้านข้าง อ่า นี่ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็ด้านบนกับด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะฮะ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไง นี่จริงๆตัวเนี้ย <laughs> มาสักพักแล้วฮะ แต่ผมเพิ่งมีเวลาว่างถ่ายรีวิวเอง มาเรามาดูกันดีกว่า ข้างในก็คือจะเป็นตัวแบบใส่อยู่ในพลาสติกใสแบบนี้นะฮะ นี่ นี่เขาจะมาเป็นพลาสติกแบบนี้หุ้มมาทั้งตัวอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็แกะดูข้างในกันดีกว่า นี่ อ่า ตัวข้างในนะครับเขาก็จะห่อพลาสติกใสมาอีกทีนึงแบบนี้ แล้วก็จะมีก้อนค้ำติดเป็นสติกเกอร์ให้อีกอันหนึ่ง นี่ ตึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะออกมาก่อนแล้วกันเนาะ นี่ นี่ฮะ ตัวนี้ก็คือจะมาเป็นตัวเดี่ยวนะฮะ ไม่ได้มีแยกส่วนตรงไหนเข้ามา ซึ่งสีเนี่ยก็คือจะเป็นสีมังงะนะฮะ ก็คือจะไล่โชว์อาเฉดสีเนี่ยค่อนข้างดีเลย ในนี้คือจะเป็นด้านสว่าง อันนี้จะเป็นด้านมืดนะฮะ ที่จะเป็นด้านเงาโผล่ออกมา นี่รายละเอียดเนี่ยก็คือตัวมันจะเหมือนกับ Grandista Nero นะฮะ เป็นเบหัวดำก็จะไฮไลท์สีผมเป็นดำกับขาวแล้วก็เทานะฮะ สามสี ส่วนตัวเนี่ยตรงกล้ามเนื้อเนี่ยชัดมากเลยนะตัวนี้สวย รายละเอียดตรงกล้ามเนื้อตรงอะไรพวกนี้ถือว่าลงสีได้ดีมากเลยนะฮะ แล้วก็ตัวชุดก็คือจะมีรอยขาดแบบในมังงะหรือในในในอ่าแกนเนโรหมดเลย เขาก็เก็บสีมาทั้งหมดอย่างชุดเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำเงินดำขาวอย่างนี้นะฮะ ก็จะไล่มาหมดเลยนี่อ่ะอย่างตัวกล้ามเนื้อตรงนี้ก็ลงสีเป็นรายละเอียดของมังงะเหมือนกันนะฮะ นี่รองเท้า นี่ก็จะลงรายละเอียดเป็นลักษณะนี้หมดเลย เฉดสีจะไม่เหมือนกับตัวสีปกตินะฮะ อันนี้คือจะเป็นมังงะ แต่ว่าผมว่ามันมันถือว่างานดีนะ เนี่ยถ้าเท่าจากที่ผมดูเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างโอเคเลย เนี่ยตาอะไรอย่างเงี้ยหน้าอันเนี้ยฮะค่อนข้างชัดเจนหมดเลยนี่ตัวน้ำแข็งจะไม่ได้ลงเป็นไฮไลท์มานะฮะ เป็นก้อนดำปกติ ตัวนี้ถ้าไม่ใส่ก้อนค้ำก็ยืนได้นะฮะ นี่นะครับ ไม่ล้มนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ขาไปอย่างนี้ นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเราใช้ ตัวนี้หมุนให้ดูแล้วกันนี่ ชึบนี่ อ่ารายละเอียดอันนี้ ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะเดี๋ยวมันไม่ คือมันไม่ค่อยตรง <laughs> นี่ ชึบ สวยครับตัวนี้สวยผมถือว่าเป็นแกนเนโรอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลย ทีเนี้ยตัวต่อไปอ่ะถ้าจำไม่ผิดก็คือจะเป็นโกคู เอส เอส สาม ผมบอกว่าตัวนี้น่าจะเถื่อน <laughs> เถื่อนสุดๆแน่ น่าจะสวยงามเลยนะตัวต่อไปเนี่ย ขนาดเบยังขนาดนี้แล้วโกคู เอส เอส สาม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมารอดูอีกทีนึงโอเคอันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูนะฮะกับตัวของ Grandista Nero นะฮะกับเบจิต้ากับสีของมังงะไดเมนชั่นนั่นเองซึ่งตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยฮะนี่ โอเคถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนความสูงแหมเกือบลืมตัวนี้นะฮะความสูงจะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ นี่จากพื้นถึงปลายผมตรงนี้อยู่ที่สามสิบเซนก็เป็นไซส์ปกติของ Grandista อยู่แล้วโอเคใครชอบงานนี้ลายนี้นะฮะก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันตอนนี้ราคาน่าจะค่อนข้างโอเคอยู่ยังไม่ถึงกับขึ้นไปตุ๊ดๆเท่าไหร่นะฮะโอเคตัวนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Long.